ทุกคนคือเกิดอุบัติเหตุค่ะ คือเอาหมูสามชั้นหมูกรอบเนี่ยเอาไปอบในหม้อลมร้อนนะคะ คือมันนานเกินไปแล้วหนังหมูก็คือแบบว่าไม่ฟูไม่กรอบสักทีนะคะ เราก็เลยจะมาเปลี่ยนเป็นทอดนะคะ เดี๋ยวทอดเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ว่าหน้าตาของหมูกรอบของกิ๊กอะครั้งแรกเลยนะคะ มันจะออกมาเป็นหน้าตายังไงนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูตอนทอดเสร็จนะคะ
น้ำมันร้อนจัดแล้วนะคะ เราก็เอาหมูของเราลงไปทอดเลยค่ะ ทอดไม่นานนะคะ ประมาณน่าจะไม่เกิน10นาทีค่ะ เพราะว่าตัวหมูเนี่ยนะคะ กิ๊กเอาไปอบไว้ประมาณ40นาทีนะคะ มันก็คือสุกแล้ว แต่เนี่ยเราเอามาทอดเพื่อให้หนังเขาฟูกรอบนะคะ ก็ไม่ต้องทอดนานค่ะ เดี๋ยวมันจะแข็งเนาะ หน้าตาสวยงามมากค่ะ เป็นการทอดหมูกรอบครั้งแรกเลย ก็คือดีใจมาก ออกมาหน้าตาแบบนี้คือสวยงามเลยนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ คือหนังฟูกรอบสีสวยค่ะ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ ก็จะเป็นหมูกรอบสไตล์แบบกรอบนอกนุ่มในนะคะ วันนี้แฟนอยากกินเป็นผัดกระเฉดหมูกรอบนะคะ กิ๊กก็เลยจัดให้เลยค่ะ เย้ๆทำเป็นแล้วค่ะ ถือว่าทำครั้งแรกแล้วน่าพึงพอใจมากๆเลยค่ะ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาผัดกระเฉดกับหมูกรอบลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้สุกเลยนะคะ ผัดไม่นานค่ะ ไม่เกิน 2-3 นาทีก็สุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดกระเฉดหมูกรอบของเราวันนี้น่าทานมากๆเลยค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆดูแล้วก็สามารถเอาไปทำตามกันได้เลยค่ะ